เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านเลยนะครับและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Maze Runner ภาคที่ 3 ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ หลังจากที่พวกวิกเก็ตโจมตีกลุ่มของไลท์อาร์มแล้วก็จับตัวพวกเด็กๆกลับไปเหมือนเดิมตอนนี้มันก็ผ่านมาประมาณ6เดือนแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่พวกเขาวางแผนชิงตัวพวกเด็กๆกลับมาและแน่นอนคนที่โทมัสต้องการช่วยที่สุดก็คือมินโฮโฮเฮกับเบนด้าทั้งสองคนก็เป็นตัวล่อและส่วนโทมัสกับวินทั้งสองคนก็แอบเข้ามาด้านหลังพอรถไฟถูกโจมตีพวกวิกเก็ตก็เรียกกองหนุนมาที่นี่ทันทีแล้วพอโทมัสกับวินทั้งสองคนขึ้นมาบนรถไฟได้ทั้งคู่ก็เห็นว่ากำลังเสริมของวิกเก็ตกำลังมาที่นี่โทมัสก็วอบอกเบนด้าว่าให้จัดการเครื่องบินลำนี้ให้หน่อยโฮเฮกับเบนด้าทั้งสองคนก็ขับล่อเครื่องบินไปอีกทางหนึ่งและส่วนโทมัสกับวินทั้งสองคนก็พยายามวางระเบิดรถไฟเพื่อแยกตู้ที่มีเด็กออกมาแล้วพวกทหารของวิกเก็ตก็มาตามล่าทั้งสองคนเหมือนกันโทมัสก็คอยมายิงถ่วงเวลาเอาไว้แล้วก็ให้วินวางระเบิดให้เสร็จแล้วพอวินวางระเบิดเสร็จทั้งสองคนก็ต้องหาที่หลบจากนั้นรถไฟก็ระเบิดแยกออกเป็น2ขบวนจากนั้นโทมัสก็เรียกเพื่อนที่ซ่อนอยู่ให้ออกมานิ้วเขาก็เตรียมถังแก๊สมาตัดตู้รถไฟด้วยส่วนโทมัสก็พยายามเคาะเรียกมินโฮเพราะว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามินโฮอยู่ตู้ไหนพอมินโฮได้ยินเสียงโทมัสเขาก็พยายามตะโกนเรียกโทมัสก็บอกกับนิวว่าตู้นี้แหละที่มีพวกเด็กๆอยู่วินก็เห็นแล้วว่าพวกทหารของวีเคตกำลังวิ่งมาทางนี้ทั้งสองคนก็ได้แต่หวังว่าเบนด้ากับฮอเฮน่าจะทำสำเร็จและส่วนเบนด้ากับฮอเฮทั้งสองคนที่ล่อเครื่องบินมาในจุดที่พวกเขาต้องการแล้วพอเครื่องบินจอดมันก็ส่งทหารมาจับทั้งคู่แต่ว่าที่ตรงนี้พวกเขาก็วางกับดักเอาไว้แล้วก็เอาคนซ่อนไว้อีกและส่วนกัปตันเครื่องบินเองก็โดนเหมือนกันโทมัสกับวินทั้งสองคนก็ช่วยกันผูกสลิงที่ตู้รถไฟและส่วนนิวก็พยายามตัดตัวล็อกตู้ให้ขาดแล้วพอตัดเหล็กจนขาดทุกคนก็ขึ้นไปรอบนตู้รถไฟและส่วนพวกทหารของวิกเก็ตก็กำลังไล่ยิงพวกเขาจากนั้นไม่นานฮอเฮก็ขับเครื่องบินมารับทุกคนแล้วพอเอาตะขอเกี่ยวตู้ได้โทมัสก็สั่งให้บินขึ้นเลยตอนนี้ก็มีแค่วินคนเดียวที่ยังอยู่ข้างล่างเขาก็ยังกระโดดขึ้นตู้ไปไม่ได้เพราะว่ายังโดนไล่ยิงอยู่โทมัสก็พยายามยิงช่วยจากนั้นวินก็รีบกระโดดมาเกาะตู้และสุดท้ายพวกเขาก็ช่วยเด็กๆออกมาได้พอเจาะตู้เข้ามาข้างในโทมัสก็มาเจอกับแอลิสแต่ว่าเขาหามินโฮไม่เจอสงสัยมินโฮน่าจะอยู่อีกตู้หนึ่งจากนั้นวินก็ประกาศให้ทุกคนรู้ว่าตอนนี้พวกวิกเก็ตมันยังไม่เลิกตามหาพวกเราแล้วที่เด็กทุกคนถูกจับมาก็เพราะว่าทุกคนมีภูมิคุ้มกันในตัวเองและพวกวิกเก็ตก็ต้องการยอมแลกชีวิตเด็กทุกคนเพื่อเอาไปรักษาพวกมันเองเพราะงั้นอีก2วันเราจะใช้เรือลำนี้หนีไปอีกที่หนึ่งและส่วนโทมัสก็มาถามแอลิสว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างพวกแอลิสก็บอกว่าพวกวิกเก็ตมันย้ายพวกเราตลอดเลยเหมือนว่าพวกมันคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ได้ยินพวกวิกเก็ตคุยกันถึงเรื่องเมืองเมืองหนึ่งโทมัสก็ถามว่าแล้วมินโฮทำไมไม่อยู่บนตู้รถไฟอะแอลิสบอกว่ามินโฮเขาอยู่อีกตู้หนึ่งแล้วส่วนแจงสันตอนนี้ก็มาเช็คความเรียบร้อยว่าพวกเด็กถูกพาตัวไปกี่คนลูกน้องของเขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันพาเด็กของเราไปที่ไหนแต่ว่ามันปิด GPS ไปแล้วพวกเราก็เลยตามรอยมันไม่ได้ป่านนี้มันคงหนีไปไกลแล้วแหละแจงสันบอกว่าพวกมันยังไม่ไปไหนหรอกเพราะว่าคนที่มันต้องการตัวยังอยู่ที่นี่และส่วนโทมัสก็คิดวางแผนจะช่วยมินโฮอีกรอบหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาขอเวลาแค่1อาทิตย์เท่านั้นจากข้อมูลที่แอลิสบอกมา พวกมันน่าจะอยู่แถวนี้แหละวินก็ถามว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะรู้ไหมว่าที่พวกเราทำเรื่องนี้ได้สำเร็จพวกเราใช้เวลาเท่าไหร่เราใช้เวลาเตรียมตัวตั้ง6เดือนแถมตอนนี้ยังมีเด็กเป็นร้อยคนที่ต้องคอยดูแลอีกแล้วเรายังไม่รู้เลยว่าตรงนั้นมันมีอะไรรอพวกเราอยู่โฮเฮก็เดินมาบอกว่าเขารู้ที่ตรงนั้นพวกวิกเคตเรียกว่าเมืองสุดท้ายแล้วก็เป็นฐานที่ใหญ่ที่สุดของพวกวิกเคตซึ่งเป็นที่ที่ไม่น่าเข้าไปใกล้ที่สุดเลยวินก็อยากให้โทมัสคิดดีๆเพราะว่าเราจะเอาหลายร้อยคนไปเสี่ยงกับมินโฮคนเดียวไม่ได้แล้วระหว่างที่คุยกันพวกเขาก็ได้ยินเสียงวิทยุสื่อสารของพวกวิกเคตจากนั้นทุกคนก็รีบปิดไฟตอนนี้พวกวิกเคตก็ตามล่าพวกเราจนมาถึงแถวนี้อีกไม่นานพวกมันต้องเจอเราแน่นอนถ้าเรายังไม่รีบหนีออกจากที่นี่โทมัสก็เห็นด้วยเลยว่าไม่ปลอดภัยแล้วพอตอนกลางคืนเขาก็เลยคิดจะไปช่วยมินโฮคนเดียวซึ่งนิวกับไฟทั้งสองคนก็รู้ทันพวกเราลุยมาด้วยกันตั้งแต่แรกจะปล่อยให้โทมัสไปช่วยมินโฮคนเดียวได้ไงและส่วนมินโฮที่กำลังโดนทำการทดลองพวกนักวิทยาศาสตร์ก็ทำให้เขาเห็นภาพหลอนของวงกตแล้วก็ทำให้มินโฮเห็นภาพที่ตัวเองกำลังวิ่งหนีตัวโสกาจำลองภาพทุกอย่างให้คล้ายกับเขาวงกตเพื่อจะทำให้สมองเขาผลิตเอนไซม์ออกมาจากนั้นก็สกัดมาเป็นยารักษาอีกทีหนึ่งเพราะงั้นมินโฮก็ต้องเห็นภาพหลอนที่ตัวเองถูกฆ่าอยู่ตลอดไม่งั้นสมองของเขาจะไม่ผลิตเอนไซม์ออกมาและส่วนโทมัสที่ขับรถตามแผนที่มาเรื่อยๆพวกเขาก็เจอกับอุโมงค์อุโมงค์หนึ่งนิวก็ถามว่าจะผ่านทางนี้จริงเหรอถ้าดูจากภาพรวมยังไงพวกเราต้องวิ่งแน่นอนโทมัสก็บอกว่าที่นี่เป็นแค่ทางผ่านที่เดียวจัดไปเลยเพื่อนเดี๋ยวขอไปเตรียมปืนแป๊บหนึ่งแล้วพอขับรถมาสักพักหนึ่งพวกเขาก็เห็นว่าใครบางคนกำลังยืนอยู่ลองดูดิว่าไอ้ตัวที่ยืนเต้นอยู่เนี่ยใช่ไหมโทมัสบอกไม่ต้องกลัวหรอกแค่ตัวเดียวเองแค่ขับรถไปช้าๆก็พอโทมัสก็ยังพูดไม่ทันจบเลยมาอีกตัวหนึ่งละจากนั้นพวกแฮงก็มาตรงนี้กันเพียบโทมัสก็บอกให้ไฟรีบขับรถหนีออกไปเลยแล้วพอขับรถหนีออกมารถก็ดันคว่ำอีกทั้ง3คนก็พยายามคลานออกมาจากรถและส่วนไฟก็พยายามหยิบปืนออกมาเพราะว่าตอนนี้มีแข้งตัวหนึ่งวิ่งตามมาทันพอไฟหยิบปืนมาได้ก็ยิงแข้งตัวนี้ตายแต่ว่าแข้งตัวอื่นก็วิ่งตามมาอีกแล้วพอวิ่งหนีมาเรื่อยๆพวกเขาก็เจอแข้งอีกฝูงหนึ่งดักอยู่ข้างหน้าทั้ง3คนก็ช่วยกันยิงจนกระสุนหมดทีนี้ก็ไม่มีทางหนีแล้วด้วยแล้วอยู่ๆก็มีรถคันหนึ่งขับพุ่งมาทางนี้คนที่ขับมาช่วยโทมัสก็คือเบนด้ากับฮอเฮแล้วพอรับทั้ง3คนขึ้นรถมาได้พวกเขาก็รีบขับรถออกจากอุโมงค์ฮอเฮก็บอกทุกคนว่าอย่าหวังเยอะแล้วกันนี่ขนาดแถบชานเมืองแข้งยังเยอะขนาดนี้เลยไม่รู้ว่าเมืองจะเหลือรอดอยู่ไหมพอนิ้วมองออกไปดูข้างนอกเขาคิดว่าไอ้เมืองนั้นน่าจะไม่มีแข้งอยู่สักตัวจากนั้นฮอเฮเขาก็จอดรถซึ่งเมืองสุดท้ายที่ว่ามันก็ล้อมรอบไปด้วยกำแพงแล้วพวกเราจะเข้าไปยังไงวะเนี่ยแล้วส่วนดร.เอวาตอนนี้เธอก็กำลังเสนอโครงการทดลองของเธอกับผู้บริหารเพราะว่าผู้ชายคนนี้คือตัวทดลองที่แข็งแกร่งที่สุดของเราตอนนี้แล้วพวกเราก็เข้าใกล้ความสำเร็จที่จะรักษาเชื้อไวรัสได้ผู้บริหารของวิเคตก็ถามว่าโครงการที่ด็อกเตอร์ทำมันก็นานมากแล้วแถมยังเสียเงินไปเยอะอีกพวกเขาก็เลยคิดว่าจะเอาทรัพยากรทั้งหมดไปลงทุนกับโครงการอื่นดีไหมอย่างเช่นการสร้างเขตปลอดภัยขึ้นมา เทริซ่าก็เลยถามว่าแล้วคิดว่าจะอยู่แบบนั้นไปได้ตลอดเหรอตอนนี้คนที่ติดเชื้อมีมากกว่าคนที่ปกติตั้ง3เท่าแน่นอนว่ายังไงพวกเราก็อยู่ในเขตปลอดภัยไปไม่ได้ตลอดแต่ว่าโครงการที่พวกเราพยายามทำมาตลอดมันก็ใกล้จะสำเร็จก็เลยอยากจะขออนุมัติให้เริ่มใช้ยาทดลองในมนุษย์และส่วนพวกโทมัสที่มาใกล้กำแพงแถวนี้ก็มีคนอยู่เยอะเหมือนกันแน่นอนว่าคนที่อยู่ที่นี่ก็ไม่พอใจพวกวิเคทพวกมันเอาแต่ซ่อนตัวอยู่หลังกำแพงแล้วก็ปล่อยให้พวกเขาเน่าตายอยู่ที่นี่แล้วพอโทมัสมาแถบนี้สัญญาณชีพที่ฝังอยู่ในคอของเขาก็เริ่มทำงานแล้วแจงสันก็รู้แล้วว่าโทมัสมาที่นี่ตอนนี้ทางด้านโทมัสก็มารวมตัวกับคนที่ประท้วงพวกวิเคทแล้วพอแจงสันเห็นหน้าโทมัสเขาก็สั่งให้ลูกน้องใช้ระบบอาวุธได้เลยและส่วนนิวเขาก็รู้สึกแปลกๆเหมือนว่าคนพวกนี้คอยจับตาดูพวกเราอยู่เขาก็มาบอกให้โทมัสรีบหนีออกจากที่นี่ก่อนดีกว่าโทมัสก็คิดอยู่ว่าจะเอาไงดีจะบุกเข้าไปข้างในหรือว่าจะวิ่งหนีก่อนดีแต่ระหว่างที่กำลังยืนคิดอยู่พวกวิเคทก็เริ่มยิงระเบิดมาทางนี้ชัดเลยเพื่อนไม่ต้องคิดและวิ่งอย่างเดียวแล้วตอนที่กำลังวิ่งหนีกันพวกโทมัสทุกคนก็โดนกลุ่มใส่หน้ากากจับเอาไว้แล้วส่วนแจงสันก็สั่งให้ลูกน้องตามล่าตัวโทมัสมาและส่วนทางด้านพวกโทมัสพวกเขาก็ถูกพาตัวมาที่นี่ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าให้ใจเย็นก่อนพวกเราเป็นพวกเดียวกันแล้วพอผู้ชายคนนี้เปิดหน้ากากให้ดูนี่ไงตัวตึงจากภาคแรกพอโทมัสเห็นหน้าของเกลเขาก็รีบวิ่งไปต่อยเพราะว่าก่อนหน้านี้เกลมันฆ่าชักนิวก็บอกให้โทมัสใจเย็นตอนนั้นเขาก็อยู่ด้วยเหมือนกันแล้วที่เกลมันทำแบบนั้นเพราะว่าเกลมันไม่เป็นตัวเองพอโทมัสใจเย็นลงนิวก็ถามว่านี่รอดมาได้ไงเนี่ยจำได้ว่ามินโฮเป็นคนฆ่านายไปแล้วไม่ใช่เหรอเกลบอกว่าตอนนั้นเขาแค่กำลังจะตายแล้วทุกคนมาทำอะไรกันที่นี่เนี่ยนิวบอกว่าพวกเรากำลังหาทางไปช่วยมินโฮเกลบอกว่าเขาพอจะช่วยได้เขาก็พอจะรู้วิธีเข้าไปในกำแพงได้จากนั้นเกลก็อธิบายให้ฟังว่ากลุ่มคนพวกนี้เป็นคนช่วยเขาเอาไว้พอรู้ว่าเขามีภูมิก็เลยส่งเขามาที่นี่แล้วพวกนี้ก็เปิดศึกกับวิเคทมาตลอดตั้งแต่ที่วิเคทยึดครองเมืองแล้วผู้นำของที่นี่ก็คือลอเรนซ์ถ้าเจอหน้าเขาก็อย่าตกใจแล้วกันผู้ชายคนนี้ก็มีชื่อว่าลอเรนซ์โทมัสก็บอกว่าคุณสามารถช่วยพวกเราได้ใช่ไหมเกลบอกว่าคุณสามารถพาเราเข้าไปในกำแพงได้ลอเรนซ์ก็ถามว่าเกลพูดแบบนั้นเหรอแล้วรู้ไหมว่าสิ่งที่เขาพูดมันทำไม่ได้ถึงต่อให้ผ่านเข้าไปในกำแพงได้ก็บุกเข้าไปข้างในวิเคทไม่ได้อยู่ดีเกลบอกว่าตอนนี้พวกเราสามารถทำได้เพราะว่าโทมัสอยู่ที่นี่อ้าวกูอีกแล้วเหรอลอเรนซ์บอกว่าเขาเป็นนักธุรกิจและเขาจะเสี่ยงเรื่องนี้ไปทำไมโทมัสก็เลยเสนอว่าเขาสามารถให้ยารักษาจากเลือดของเขาได้ถ้าเกิดว่าลอเรนซ์ต้องการขอแค่พาพวกเราเข้าไปในกำแพงให้ได้ก็พอลอเรนซ์ถามว่านี่คิดว่าเขาต้องการของแบบนั้นเหรองั้นเอางี้แล้วกันเขาให้ไปได้แค่2คนคนที่เหลือต้องอยู่กับเขาโทมัสจะได้กลับมาที่นี่ถูกไงพอทั้งสองคนตกลงกันได้แกรี่ก็จะเป็นคนนำทางและส่วนโทมัสก็จะไปกับนิวและส่วนทางด้านเทริซ่าเธอก็กำลังฉีดยาทดลองให้กับเด็กคนนี้แล้วพอฉีดยาไปอาการของเธอก็เริ่มดีขึ้นดร.เอวาก็เห็นว่าสิ่งที่เธอทำมันได้ผลเด็กคนนี้ติดเชื้อก็จริงแต่ว่าตอนนี้เธอไม่มีอาการของคนติดเชื้อเลยแล้วทางด้านพวกโทมัสเองตอนนี้พวกเขาก็แอบหาทางเข้ามาในเมืองจนได้แล้วนี่ก็คือเมืองที่พวกวิเคทอยู่ความเป็นอยู่มันก็ต่างกับที่อื่นลิบลับจากนั้นเกลก็พาทุกคนขึ้นมาบนกำแพงเขาก็บอกว่าตึกนั้นเป็นตึกของวิเคทถ้ามินโฮโดนจับไว้ก็น่าจะอยู่ที่นั่นแหละลอเรนก็พยายามหาทางเข้าที่นั่นมาหลายปี แต่ว่าที่นั่นมีทหารเต็มไปหมดอ้าวแล้วไหนบอกว่ามีทางเข้าไงเกลก็ให้โทมัสมาดูเองดีกว่าพอโทมัสลองส่องกล้องดูเขาก็เห็นว่าเทริซ่าอยู่ที่นี่ด้วยเกลบอกว่านั่นแหละทางเข้าของเราพอทุกคนกลับมาที่ฐานโทมัสก็ไม่อยากดึงเทริซ่ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยทุกคนก็ถามว่าทำไมอ่ะอันนี้จริงเทริซ่าเป็นต้นเหตุเลยด้วยซ้ำเธอเป็นคนทำให้มินโฮโดนจับแล้วก็ทำให้พวกเราเกือบตายกันหมดอยู่ๆนิวก็โมโหขึ้นมาเขาก็ถามโทมัสว่าโทมัสยังเป็นห่วงเทริซ่าอยู่อีกเหรอเป็นเพราะเธอไม่ใช่เหรอที่ทำให้พวกเราต้องมาอยู่ที่นี่ทุกคนก็ตกใจว่าทำไมอยู่ๆนิวถึงโมโหขนาดนี้พอนิวได้สติเขาก็ขอโทษทุกคนแล้วก็ออกมานั่งอยู่คนเดียวพอโทมัสเดินเข้ามานิวก็สารภาพตามตรงเลยนิวก็ติดเชื้อมาได้สักพักหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่เขามีภูมิคุ้มกันก็เลยอยู่มาถึงตรงนี้ได้นานโทมัสบอกว่าเดี๋ยวเขาจะหาทางช่วยเองและส่วนทางด้านมินโฮตอนนี้หลังจากที่โดนจับทดลองมาสักพักหนึ่งตอนนี้เขาแทบคุยกับใครไม่รู้เรื่องเลยเทซ่าก็พยายามบอกกับมินโฮว่าตอนนี้มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเธอติดเชื้อมาได้3อาทิตย์แต่ว่ายารักษาที่เราทำที่นี่มันเหมือนจะได้ผลกับเธออาการของเธอดีขึ้นมากพอเทริซ่าพูดอะไรไปมินโฮก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมาเลยแล้วอยู่ๆมินโฮก็เรียกชื่อเทริซ่าเทริซ่าก็นึกว่าจะคุยกับมินโฮรู้เรื่องพอเธอมาฟังใกล้ๆมินโฮก็พยายามบีบคอของเธอเขาก็บอกว่าเทริซ่าเป็นคนทรยศแล้วก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้เพื่อนของเราต้องตายพวกทหารก็เลยรีบเข้ามาช่วยและส่วนมินโฮก็แอบขโมยปิ่นปักผมของเทริซ่ามาจากนั้นก็มีคนนึงมาบอกเทริซ่าว่าให้รีบไปดูที่ห้องแลบตอนนี้แล้วพอเธอวิ่งมาดูวัคซีนที่เธอทำขึ้นมามันไม่ได้ผลยารักษามันแค่ระงับอาการชั่วคราวสุดท้ายเด็กคนนี้ก็กลับมาติดเชื้อเหมือนเดิมเทริซ่าเธอก็เอาแต่คิดเรื่องนี้ว่าจะหาทางรักษายังไงดีแล้วพอเธอเดินมาตรงถนนเธอก็ได้เจอกับโทมัสเทริซ่าตอนแรกเธอก็นึกว่าเธอคิดไปเองแล้วพอวิ่งตามมาเรื่อยๆโทมัสก็เดินมาคุยกับเธอเขาก็ถามว่าเทริซ่าเสียใจบ้างไหมในสิ่งที่เธอทำกับพวกเราเทริซ่าเธอบอกว่าเธอก็เสียใจเหมือนกันแต่เธอมั่นใจว่าสิ่งที่เธอทำมันถูกแล้วพอโทมัสได้คำตอบพวกเขาก็จับตัวเทริซ่าไปและส่วนทางด้านดร.เอวาที่กำลังคุยกับแจงสันเธอก็บอกว่าตอนนี้เชื้อโรคมันพัฒนาขึ้นตอนนี้มันเริ่มกระจายในอากาศได้ถ้าคนไม่ติดเชื้อในเมืองตอนนี้รอเวลาอีกแค่เดือนเดียวอาการก็จะกำเริบดร.เองตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะหาทางรับมือกับเชื้อโรคพวกนี้ยังไงดีเซรุ่มที่พยายามทำมาตลอดมันก็ไม่ได้ผลเลยแถมเด็กที่เราล่ามาก็เริ่มน้อยลงเรื่อยๆจนตอนนี้เหลือตัวทดลองแค่ไม่กี่ตัวเองแล้วกำแพงที่เราสร้างมาตอนนี้มันก็แทบไม่มีประโยชน์เลยอีกไม่นานทุกคนจะติดเชื้อกันหมดและส่วนทางด้านเทลิซ่าที่ถูกจับตัวมาเกลก็มาถามว่าตอนนี้มินโฮอยู่ที่ไหนแล้วอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องมองหน้าโทมัสเลยโทมัสเป็นคนสั่งให้เราทำเรื่องนี้เองเทซ่าก็บอกว่าตอนนี้มินโฮอยู่ที่ชั้น3ของตึกที่นั่นเป็นเขตหวงห้ามยังไงทุกคนก็เข้าไปไม่ได้หรอกแล้วแถมต้องใช้สแกนลายนิ้วมืออีกเกลบอกว่าก็ไม่ต้องพาเทลิซ่าไปทั้งตัวก็ได้เอาไปแค่นิ้วมือก็พอเทซ่าบอกว่ามันไม่ได้มีแค่นั้นพวกโทมัสก็น่าจะรู้ดีว่าทุกคนถูกฝังชิปไว้หมดถ้าเข้าไปในตึกสัญญาณก็จะเตือนทันทีโทมัสก็เลยจะให้เทลิซ่าเป็นคนผ่าชิปออกให้เทลิซ่าก็ยอมทำระหว่างที่เธอผ่าชิปให้โทมัสเธอก็สังเกตว่าทำไมแพนด้าดูปกติจังเลยก่อนหน้านี้เธอติดเชื้อไปแล้วไม่ใช่เหรอแล้วนี่ก็ผ่านมาตั้ง6เดือนแล้วด้วยทำไมแบนด้าถึงยังไม่กลายสภาพอีกเทซ่าก็ถามโทมัสว่าไปหาเซรุ่มมาฉีดให้แบนด้าจากไหน โทมัสก็บอกว่าไม่ได้ฉีดเลยตั้งแต่ที่เธอติดเชื้อครั้งนั้นเธอก็ฉีดเซรุ่มแค่รอบนั้นรอบเดียวเทริซ่าบอกว่าเป็นไปไม่ได้ไม่มีทางที่แบนด้าจะอยู่ได้นานขนาดนี้โทมัสก็ไม่อยากคุยด้วยเพราะว่าเทริซ่าเลือกอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วพอเกลพาตัวเทริซ่าไปเธอก็แอบขโมยตัวอย่างเลือดของโทมัสมาด้วยจากนั้นพวกโทมัสก็ปลอมตัวเป็นทหารแล้วก็เดินเนียนไปกับเทริซ่าแล้วพอเดินเข้ามาข้างในแกรี่ก็แอบติดตัวส่งสัญญาณเอาไว้และส่วนไฟก็บอกว่าทางเขาเองก็จะเสร็จแล้วเหมือนกันแบนด้าเองก็บอกว่าเตรียมพร้อมแล้วเหมือนกันส่วนลูกน้องของลอเรนก็บอกว่าตอนนี้เกลมันทำสำเร็จพวกเขาแอบเข้าไปข้างในตึกวิกเก็ตได้แล้วแล้วตอนนี้พวกของลอเรนก็คุมภาพกล้องวงจรปิดของพวกวิกเก็ตได้ทั้งหมดพวกโทมัสก็เลยเดินบุกเข้ามาข้างในได้แล้วพอจัดการกับพวกยามที่เฝ้าที่นี่พวกโทมัสก็รีบช่วยพวกเด็กๆออกมาพอช่วยออกมาได้ทุกคนพวกเขาก็เห็นว่ามินโฮไม่ได้อยู่ที่นี่และส่วนทางด้านมินโฮแจงสันก็สั่งว่าให้ดึงเซรุ่มออกมาจากตัวมินโฮให้หมดด็อกเตอร์ก็ถามว่าไม่ให้เขาพักก่อนเหรอถ้าขืนจับเขามาทดลองต่อมีหวังเขาได้ตายแน่และส่วนเทลิซ่าที่หาข้อมูลของมินโฮเธอบอกว่าตอนนี้มินโฮอยู่ที่ตึกแพทย์อยู่อีกฝั่งหนึ่งของตึกเลยโทมัสกับนิวทั้งสองคนก็เลยจะไปที่ตึกนั้นและระหว่างที่ขึ้นลิฟต์มาแจงสันก็เข้าลิฟต์มาด้วยแจงสันก็มีเรื่องนึงที่จะบอกเทลิซ่าเมื่อเช้าเขาเพิ่งเห็นว่าโทมัสมาที่นี่พวกของโทมัสตอนนี้อยู่นอกกำแพงไม่แน่โทมัสอาจจะหาทางมาติดต่อเธอก็ได้แล้วถ้าโทมัสติดต่อมาเมื่อไหร่เขาก็อยากให้เทลิซ่าช่วยบอกเขาหน่อยและส่วนที่เหลือเดี๋ยวเขาจัดการเองแล้วพอเดินออกจากลิฟต์แจงสันก็รู้สึกได้ว่าเทลิซ่าทำตัวแปลกๆและส่วนเทลิซ่าตอนนี้เธอก็พยายามบอกโทมัสว่าเลือดของโทมัสมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนกับคนอื่นเธอก็อยากขอตรวจเลือดของโทมัสหน่อยโทมัสก็ไม่เชื่ออะไรเทลิซ่าทั้งนั้นเพราะคราวที่แล้วก็เป็นเพราะเธอนี่แหละที่เกือบทำพวกเราตายเกือบหมดและระหว่างที่เถียงกันอยู่แจงสันกับลูกน้องก็มาที่นี่โทมัสก็เลยจับตัวเทลิซ่าไว้เป็นตัวประกันแจงสันก็รู้ว่าโทมัสไม่กล้ายิงเทลิซ่าหรอกระหว่างที่คุยกันอยู่เทลิซ่าก็เลยผลักทั้งสองคนเข้าไปอีกห้องหนึ่งแล้วก็ขังทั้งคู่เอาไว้และส่วนทางด้านเกลที่เอาเซรุ่มมาได้เขาก็ฝากให้เด็กคนนี้ช่วยถือหน่อยจากนั้นก็เริ่มพาทุกคนหนีออกจากที่นี่และส่วนโทมัสกับนิวตอนนี้ทั้งสองคนหมวกเหมือก็ไม่ใส่และเดินสง่ากันมาสองคนเลยและส่วนทางด้านเกลที่พาเด็กออกมาได้แบนด้าเธอก็รีบขับรถมารับทุกคนเกลก็นึกว่าโทมัสกับนิวน่าจะอยู่กับแบนด้าแล้วซะอีกแบนด้าบอกว่าเธอก็ไม่เห็นสองคนนั้นเหมือนกันเกลก็เลยบอกให้รอที่นี่ก่อนเดี๋ยวเขาจะไปตามหาตัวสองคนนั้นเองระหว่างที่แบนด้ากำลังรอให้พวกโทมัสมาที่นี่พวกทหารของวิกเก็ตก็สงสัยรถบัสคันนี้เหมือนกันแบนด้าคิดว่าถ้าไม่หนีออกจากที่นี่ก็โดนจับอีกรอบหนึ่งแน่นอนเธอก็เลยรีบขับรถออกมาแล้วหลังจากที่โทมัสกับนิวทั้งสองคนเดินสง่าอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งสุดท้ายก็โดนเจอสักทีตอนนี้ทั้งสองคนก็หาตัวมินโฮไม่เจอทั้งคู่ก็เลยพยายามตะโกนเรียกแทนแล้วก็ต้องคอยหนีพวกทหารของวิกเก็ตไปด้วยและส่วนมินโฮที่กำลังโดนวางยาสลบเขาก็เห็นว่าด้านนอกเริ่มวุ่นวายเขาก็เลยใช้ปิ่นปักผมที่ขโมยมาเอามาแทงใส่ขาของหมอจากนั้นก็จับหมออีกคนนึงฉีดยาสลบและส่วนทางด้านโทมัสกับนิวตอนนี้ทั้งคู่ก็กระสุนใกล้หมดทั้งสองคนก็ยิงกันจนกระสุนหมดแล้วพอโดนทหารคนนี้มาเจอตัวเขาก็สั่งให้ทั้งสองคนหมอบลงกับพื้นแต่ว่าทั้งคู่ก็ได้มินโฮมาช่วยเอาไว้มินโฮก็ขอฉายแสงสักหน่อยนอนเป็นผักมาเกือบจะจบเรื่องแล้วแล้วพอหาตัวมินโฮเจอ ทั้ง3คนก็ต้องหาทางหนีออกจากที่นี่ทั้ง3คนก็หนีกันมาอยู่ในห้องนี้แล้วแถมห้องนี้ยังไม่มีทางออกแจงสันก็คิดว่าพวกมันคงหนีไปไหนไม่ได้เขาก็สั่งให้คนมาพังประตูซะแล้วก็ไปจับพวกมันมาเอาไงดีเพื่อนถ้าอยู่ตรงนี้กูโดนจับอีกรอบหนึ่งแน่นอนโทมัสก็คิดว่าน่าจะมีทางออกอยู่พอทั้ง3คนช่วยกันพังกระจกข้างล่างมันก็เป็นสระน้ำโทมัสก็คิดว่าโดดไปน่าจะไม่ตายหรอกแล้วพอพวกวิเคตพังประตูเข้ามาได้ทั้ง3คนก็ตัดสินใจกระโดดลงไปข้างล่างแน่นอนว่าทั้ง3คนต้องไม่ตายอยู่แล้วแต่ว่าถึงจะลงมาข้างล่างได้ก็ยังมีทหารของพวกวิเคตอยู่จากนั้นก็มีทหารคนหนึ่งยิงพวกเดียวกันเองงงเลยมันยิงกันเองทำไมวะเนี่ยแล้วคนที่มาช่วยทั้ง3คนก็คือเกลโทมัสบอกว่าเดี๋ยวมาคุยเรื่องเกลกันทีหลังตอนนี้รีบหนีออกจากที่นี่ก่อนและส่วนเบนด้าที่ขับรถพาเด็กๆหนีมาสุดท้ายเธอก็หนีไม่รอดเพราะว่าพวกวิเคตดักหน้าดักหลังเต็มไปหมดเบนด้าก็สั่งให้เด็กทุกคนอยู่บนรถก่อนเดี๋ยวที่เหลือเคลียร์เองแล้วพอเธอลงมาจากรถเบนด้าก็ยิงพลุไฟส่งสัญญาณให้ไฟและส่วนไฟที่รออยู่ที่เคนเขาก็ส่งตะขอลงมาจากนั้นเบนด้าก็รีบเอาตะขอมาเกี่ยวกับรถพอวิ่งขึ้นรถมาได้ไฟก็รีบยกรถบัสขึ้นมาจากนั้นก็ส่งทุกคนออกไปนอกกำแพงแล้วเบนด้ากับพวกเด็กๆสุดท้ายทุกคนก็ออกมานอกกำแพงจนได้ตอนนี้แจงสันก็เพิ่งรู้ว่าตัวทดลองทุกตัวถูกพาตัวออกไปหมดแล้วแถมพวกมันยังขโมยเซรุ่มออกไปหมดอีกและส่วนทางด้านโทมัสพวกเขาก็ต้องหาทางหนีออกมาให้ได้นิวตอนนี้ก็เริ่มอาการแย่ลงโทมัสบอกว่าไม่เป็นไรหรอกตอนนี้เซรุ่มอยู่ที่เบนด้าขอแค่ออกไปให้ได้ก็พอและส่วนทางด้านลอเรนก็มาประกาศให้ทุกคนรู้ว่าไอ้พวกที่อยู่ในกำแพงพวกนี้ตอนนี้ถึงเวลาที่พวกมันต้องชดใช้กรรมที่พวกมันปล่อยให้พวกเราค่อยๆตายไปทีละคนแล้วแถมพวกมันยังไล่พวกเราจากเมืองของตัวเองอีกเพราะงั้นก็กลับไปยึดเมืองของเราคืนมาพอพูดปลุกใจกันเรียบร้อยลอเรนก็สั่งให้ทุกคนตามเขามาพวกวิเคตเองก็เห็นเหมือนกันพอจะสั่งให้ปืนทำงานระบบมันก็เข้าไม่ได้และส่วนลอเรนก็ขับรถมาพีชีพแน่นอนว่ากำแพงเมืองก็ถูกทำลายและส่วนเทลิซ่าที่พยายามตรวจเลือดของโทมัสเธอก็บอกดร.เอวาว่าเธอเจออะไรบางอย่างเลือดของโทมัสไม่ได้ทำแค่ให้ไวรัสอ่อนแรงแต่ว่ามันสามารถฆ่าไวรัสพวกนี้ได้ตอนนี้คนที่เราต้องการตัวที่สุดก็คือโทมัสและส่วนทางด้านโทมัสก็กำลังหาทางหนีไปที่อุโมงค์ใต้ดินแต่ไม่ว่าจะหนีไปตรงไหนก็มีทหารของวิเคตเต็มไปหมดไม่รู้เหมือนกันว่าพวกมันมาดักรออะไรจากนั้นพวกชาวเมืองที่อยู่ด้านนอกก็บุกเข้ามากลายเป็นหนังสงครามเลยทีนี้โทมัสก็พยายามติดต่อเบนด้าเขาก็บอกว่าให้พวกเบนด้ารีบหนีไปก่อนตอนนี้ไม่ต้องรอพวกเขาแล้วเบนด้าบอกว่าตอนนี้เครื่องบินของเรากำลังมารับแล้วมาเจอกันที่อุโมงค์แล้วกันและส่วนในเครื่องบินตอนนี้ก็มีวินกับฮอเฮเบนด้าบอกว่าตอนนี้พวกโทมัสยังติดอยู่ข้างในให้เอาไงดีวินก็บอกว่างั้นไปรับพวกโทมัสกันและส่วนทางด้านโทมัสตอนนี้นิ้วก็ไปต่อไม่ไหวพวกเขาก็เลยคุยกันว่างั้นให้มินโฮวิ่งกลับไปเอาเซรุ่มแล้วก็เอาเซรุ่มมาให้นิ้วฮะให้กูวิ่งอีกแล้วเหรอมินโฮก็บอกว่าเดี๋ยวจัดให้และส่วนเกลก็จะไปกับมินโฮเองและส่วนโทมัสกับนิวก็จะตามไปทีหลังจากนั้นมินโฮกับเกลทั้งสองคนก็วิ่งนำไปก่อนและส่วนโทมัสเองก็คอยแบกนิ้วมาด้วยแล้วส่วนเบนด้าก็รอให้พวกโทมัสมาถึงที่นี่ฮอเฮดูจากสภาพเมืองตอนนี้อีกไม่นานเราโดนลูกหลงแน่นอนคงอยู่ที่นี่ได้ไม่นานและส่วนเทลิซ่าที่ตามหาโทมัสไม่เจอเธอก็เลยประกาศเสียงของเธอให้ดังทั่วเมืองเพราะว่าเลือดของโทมัสเป็นคนเดียวที่สามารถรักษาโรคนี้ได้ แล้วที่เบนด้าไม่ยอมกลายร่างก็เป็นเพราะว่าเลือดของโทมัสเพราะงั้นอย่าให้เบนด้าเป็นคนเดียวที่หายจากโลกนี้เทซ่าก็บอกว่าให้โทมัสกลับมาหาเธอดีกว่าโทมัสยังพอมีเวลาที่จะช่วยนิวได้และส่วนนิวตอนนี้เขาก็เริ่มคลั่งขึ้นมาเขาก็พุ่งจะไปกัดโทมัสแต่ว่านิวเองก็ยังพอมีสติอยู่บ้างเขาก็บอกให้โทมัสรีบฆ่าเขาซะและส่วนทางด้านมินโฮก็วิ่งมาหาเบนด้าจนเจอเขาก็ต้องการเซรุ่มตอนนี้เลยโทมัสเองตอนนี้ก็พยายามคุมนิวให้อยู่และส่วนเบนด้าก็พยายามวิ่งเอาเซรุ่มมาให้ทางด้านนิวก็พยายามใช้มีดไล่ฟันโทมัสแล้วพอช่วงหนึ่งที่เขามีสติกลับมานิวก็ใช้มีดแทงตัวเองแล้วพอเบนด้าวิ่งมาถึงที่นี่เธอก็วิ่งมาไม่ทันและสุดท้ายทุกคนก็ช่วยนิวเอาไว้ไม่ได้โทมัสก็เลยตัดสินใจจะกลับไปหาเทริซ่าอีกรอบหนึ่งพอเขากลับมาเขาก็เจอด็อกเตอร์ยืนอยู่ที่นี่โทมัสก็ถามว่าเรื่องจริงไหมที่ว่าเขาสามารถช่วยนิวได้ด็อกเตอร์บอกว่าไม่ใช่แค่ช่วยนิวหรอกเลือดของโทมัสสามารถช่วยได้ทุกคนเลยโทมัสบอกว่างั้นเอาตัวเขาไปแค่คนเดียวก็พอและส่วนคนอื่นก็ปล่อยพวกเขาไปด็อกเตอร์ก็จะทำตามที่โทมัสขอคุยกันยังไม่ทันจบเลยอยู่ๆด็อกเตอร์ก็โดนยิงแล้วคนที่ยิงด็อกเตอร์ก็คือแจงสันจากนั้นแจงสันก็ทำให้โทมัสสลบแล้วพอเขาฟื้นมาอีกทีหนึ่งก็เห็นว่าเทริซ่าอยู่ที่นี่ด้วยเธอก็กำลังเก็บตัวอย่างเลือดของโทมัสซึ่งสงครามมันก็ยังไม่จบตึกแต่ละตึกก็ค่อยๆถล่มลงมาแจงสันบอกว่าตอนนี้โลกของเรากำลังจะล่มแล้วโทมัสก็เป็นคนเดียวที่จะช่วยพวกเราได้แน่นอนว่าสุดท้ายมันก็ไม่มียาพอสำหรับทุกคนเพราะงั้นคำถามก็คือใครจะเป็นคนที่ได้รับเลือกใช้ยาพวกนี้ซึ่งก็ขอบคุณโทมัสเลยเพราะว่าเลือดของโทมัสพวกเราก็จะได้เลือกว่าใครเป็นคนที่ควรอยู่ซึ่งตอนนี้แจงสันเองก็ติดเชื้อแล้วเหมือนกันแล้วพอเขาได้เซรุ่มที่สกัดมาจากเลือดของโทมัสกำลังจะฉีดเข้าแขนตัวเองแจงสันมันก็ยังไม่หยุดพูดต่อเทเรซ่าก็เลยเอาขวดมาตีหัวกูอยากตีหัวมันมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วเทเรซ่าเธอก็ไม่เห็นด้วยที่จะให้คนพวกนี้กำหนดว่าใครมีชีวิตอยู่เพราะว่าสิ่งที่เธอต้องการก็คือยารักษาสลับคนทุกคนเทซ่าก็กำลังจะปล่อยโทมัสออกมาแจงสันมันก็ฟื้นขึ้นมาอีกทีนี้ก็หนังชีวิตเลยนางเอกโดนกระทืบส่วนพระเอกก็กำลังแก้มัดมาช่วยนางเอกแล้วพอโทมัสหลุดมาได้เขาก็มาสู้กับแจงสันตัวต่อตัวสุดท้ายโทมัสก็สู้ไม่ได้อีกแจงสันก็คิดว่ามีเซรุ่มสลับเขาคนเดียวก็พอเขาก็เลยจะฆ่าโทมัสทิ้งแล้วก็เหมือนเดิมเลยยืน act อยู่สักพักหนึ่งสุดท้ายก็โดนระเบิดยิงแล้วคนที่กำลังมาถล่มก็คือกลุ่มของลอเรนซ์และส่วนแจงสันที่ฟื้นขึ้นมาเขาเอาปืนมาไล่ยิงโทมัสต่อโทมัสกับเทลิซ่าก็มาหลบอยู่อีกห้องหนึ่งแถมโทมัสยังโดนยิงอีกมึงหลบกระสุนมาได้ทั้งเรื่องมาโดนยิงเอาตอนสุดท้ายเนี่ยแน่นอนว่าแจงสันก็ยังคงตามมาอยู่เหมือนเดิมแล้วพอแจงสันหาตัวเทลิซ่าเจอเขาก็ถามว่าโทมัสเอาไงดีให้ยิงเทลิซ่าทิ้งตรงนี้เลยไหมโทมัสก็คิดอยู่พักหนึ่งจากนั้นเขาก็หาของมาเขวี้ยงใส่แจงสันแต่ก็ไม่โดนอีกแจงสันก็หันไปบอกว่าพลาดแล้วพ่อหนุ่มโทมัสก็ถามว่าแน่ใจเหรอแล้วพอกระจกแตกพวกแข้งที่นักวิทยาศาสตร์ขังไว้มันก็หลุดออกมาในที่สุดแจงสันก็โดนแดกสักที จากนั้นเทริซ่าก็รีบพาโทมัสขึ้นไปด้านบนตอนนี้ตึกของวิกเก็ตก็โดนถล่มจนเกือบพังแล้วพอทั้งสองคนขึ้นมาด้านบนตอนแรกทั้งสองคนก็คิดว่าไม่น่าจะรอดจากนั้นฮอเฮก็ขับเครื่องบินมาหาโทมัสจนเจอทุกคนก็พยายามมาช่วยโทมัสพอช่วยโทมัสมาได้ก็เหลือแค่เทริซ่าคนเดียวแล้วตึกที่อยู่ข้างๆมันก็ถล่มมาใส่ตึกนี้เทริซ่าก็รู้แล้วว่าเธอไม่รอดจากนั้นเทริซ่าก็ตกลงไปด้านล่างแล้วพอโทมัสฟื้นขึ้นมาอีกทีหนึ่งเขาก็เห็นว่าตัวเองตอนนี้มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แต่ว่าทุกคนก็อยู่กันที่นี่เพื่อนของเขาเองมินโฮเองก็อยู่ที่นี่เหมือนกันแล้วพอโทมัสได้เจอกับมินโฮกูไม่น่าเลือกตู้ผิดเลยไม่งั้นหนังไม่ยาวแบบนี้หรอกแล้วพอถึงช่วงกลางคืนทุกคนก็มากล่าวอำลาแด่คนที่จากไปทั้งเพื่อนแต่ละคนและครอบครัวของแต่ละคนที่จากไปแล้วก็สลับเพื่อนบางคนที่มาไม่ถึงที่นี่จากนั้นทุกคนก็มาสลักชื่อผู้ที่จากไปเอาไว้บนหินก้อนนี้แล้วเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ donate กันเข้ามาด้วยทั้งใน True Money แล้วก็ Super Thanks สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ